ผู้ชมเรื่องหนึ่งที่เคยมองกันว่าน่าจะเป็นหนึ่งในประเด็นที่สวอาจจะหยิบยกมาเป็นเหตุผลในการไม่เห็นชอบคุณพิธาเป็นนายกเนี่ยก็คือคุณสมบัติการเป็นสสนั่นเองปรากฏว่าเมื่อวานช่วงการอภิปรายก่อนหน้าที่จะให้ลงมตินะคะมีการพูดถึงแค่นิดเดียวเท่านั้นเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสวจะมุ่งเป้าไปในเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคก้าวไกลซะมากกว่าแต่ถ้าไปดูฝั่งกกตเรื่องนี้ยังต้องชี้แจงต่อเนื่องนะคะเพราะว่าห้วงเวลาในการส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความมันช่างเหมาะเจาะแค่หนึ่งวันก่อนโหวตนายกเท่านั้น โดยที่คุณพิธาเองก็ไม่ได้รับทราบข้อกล่าวหาหรือว่ามาชี้แจงแก้ต่างกับทางกกตแต่อย่างใดค่ะ ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งชี้แจงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ การส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่รัฐธรรมนูญตามมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ บัญญัติไว้ว่าในกรณีที่กกต.เห็นว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีเหตุสิ้นสุดลงให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยนั้นเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองหรือการกระทำอันอาจเป็นเหตุให้การเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมหรือมิชอบด้วยกฎหมายที่จะต้องนำบทบัญญัติตามมาตรา สี่สิบสาม ของปรปว่าด้วยกกต.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และข้อ ห้าสิบสี่ ของระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาดพศหกสิบเอ็ดแก้ไขเพิ่มเติมฉบับสามปีหกหกมาบังคับใช้นะคะดังนั้นเมื่อปรากฏว่าสมาชิกภาพของสสมีเหตุสิ้นสุดลงกกต.กทม.จะรวบรวมข้อเท็จจริงโดยไม่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาหรือให้สสผู้มีเหตุสิ้นสุดสมาชิกภาพมารับทราบข้อกล่าวหาหรือชี้แจงเพราะบุคคลดังกล่าวสามารถใช้สิทธิ์ชี้แจงข้อเท็จจริงและเสนอพยานหลักฐานต่อสู้คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ ส่วนข้อกล่าวอ้างที่ว่ากกต.เร่งรัดพิจารณาดำเนินการอย่างเร่งรีบไม่ละเอียดรอบคอบนั้นชี้แจงว่ากระบวนการของกกต.เป็นเพียงกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาดขอยืนยันว่ากกต.ไม่ได้ดำเนินการอย่างเร่งรีบหรือเร่งรัดที่จะทำเรื่องดังกล่าวให้เสร็จสิ้นเร็วกว่าปกติค่ะคุณผู้ชมคำชี้แจงของสำนักงานกกต.มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีข้อสังเกตกันหนาหูเลยนะคะถึงการเร่งรัดตรวจสอบคุณสมบัติคุณพิธาส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยได้ในระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนเต็มก็ไปเทียบเคียงกับการตรวจสอบกรณีคุณสมบัตินักการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของบุคคลอื่นที่ใช้ระยะเวลานานบางคนเนี่ยห้าหกเดือนหรือว่าอาจจะเป็นปีก็มีกว่าจะส่งเรื่องสู่ศาลกรณีนี้มีความเห็นจากคุณสมชัยศรีสุทธิยากรในฐานะที่เป็นอดีตกกต.นะคะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไว้แบบนี้บอกว่ากรณีการส่งเรื่องให้ศาลพิจารณาโดยที่ไม่ให้ผู้ถูกร้องมารับทราบมาแก้ข้อกล่าวหาที่กกต.นั้นมองไปทางเดียวกับกกต.ค่ะคือคนที่ถูกร้องสามารถแก้ข้อกล่าวหานี้กับศาลรัฐธรรมนูญได้ในคราวเดียวไม่ต้องมาแก้ข้อกล่าวหาซ้ำซ้อนกับทางกกต.ก่อนเพราะว่ากกต.เองก็ไม่ได้มีอำนาจในการจะตัดสิทธิ์แต่ในเรื่องของเงื่อนเวลาที่ยื่นศาลก่อนโหวตนายกแค่หนึ่งวันเนี่ยอันนี้ความเห็นของอาจารย์สมชัยมองว่าไม่เหมาะสมนะคะเพราะเรื่องนี้ประชาชนมองได้เหมือนกัน ว่ากกต.มีเจตนาให้เป็นประเด็นและเกิดความลังเลในการลงมติหรือไม่ เพราะว่ายังติดในเรื่องของคุณสมบัตินั่นเองค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมคะตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องคุณสมบัติคุณพิธาไว้ทางธุรการแล้ววันที่ สิบสอง กรกฎาคมก็เลยคาดการณ์กันว่า อาจจะนำเข้าเรื่องสู่ที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม อย่างที่คุณสวรักษ์บอกเมื่อสักครู่นี้ มันก็จะไปตรงกับวันโหวตนายกอีกรอบหนึ่งพอดี แล้วอาจจะมีคำสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ได้เรื่องนี้อาจจะไม่กระทบกับคุณสมบัติแคนดิเดตนายกหรอกค่ะ แต่ว่ามันจะไปเพิ่มน้ำหนักความชอบธรรมของเสียงที่ไม่เห็นชอบ หรือการงดออกเสียงให้กับคุณพิธาในรอบที่สองอีกด้วย นอกจากนี้ยังจับตากันในเรื่องของคุณสมบัติคุณพิธากรณีหุ้นสื่อว่า อาจจะนำไปสู่การตัดสิทธิ์ทางการเมือง ในกรณีที่ศาลวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติ แล้วมีการเอาผิดต่อในฝั่งคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบห้า โทษแรงมากนะคะ ถึงขั้นจำคุกและตัดสิทธิ์ทางการเมืองถึง ยี่สิบ ปี ถ้าเป็นแบบนี้มันอาจจะปิดประตูอนาคตการเมืองของคุณพิธาได้อีกด้วยเหมือนกันค่ะ